เรียนท่านอาจารย์ดรวรกัญญาพิไลแกรหันที่เคารพแล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสาขาวิชาการบริหารการศึกษา รุ่นที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ที่น่ารักทุกท่านนะครับ กับผมนายบุญชูใจใสนะครับจะมานำเสนอเค้าโครงวิทยานิพนธ์เรื่องปัจจัยที่ส่งผลต่อทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสองนะครับ ภูมิหลังนะครับปัจจุบันโลกเข้าสู่ยุคระบบเศรษฐกิจสังคมดิจิทัลนะครับการพัฒนาคนไทยยุคใหม่ตามแนวการปฏิรูปการศึกษาการสร้างการเตรียมเยาวชน ของชาตินะครับเข้าสู่ยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะครับให้ผู้เรียน ให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์นะครับการคิดสร้างสรรค์และ ทักษะการใช้เทคโนโลยีนะครับตลอดจนการทำงานนะครับ การเรียนการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้นะครับจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในการพัฒนาเยาวชน ให้มีทักษะด้านเทคโนโลยีนะครับการขับเคลื่อนการปฏิรูปการเรียนรู้ให้ประสบความสำเร็จนะครับผู้บริหารโรงเรียนต้องมีทักษะดิจิทัลนะครับ ขอบเขตของงานวิจัยนะครับการวิจัย จากล่างขึ้นบนนะครับปัจจัยการบริหารโรงเรียนสังกัดสปปนครพนมเขตสอง หนึ่งปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับสองปัจจัยด้านนโยบายของสปทนะครับ สามปัจจัยด้านการบริหารวิชาการสี่ปัจจัยโครงสร้างพื้นฐานนะครับห้าปัจจัยด้านบุคลากรหกปัจจัยด้านกระบวนการพัฒนา นะครับตัวต่อไปก็คือทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียนนะครับ สังกัดสปปนครพนมเขตสอง หนึ่งนะครับ ด้านความสามารถสองด้านความรู้นะครับสามด้านประสบการณ์นะครับสี่คุณลักษณะนะครับและห้าสมรรถนะ นะครับ คำถามนะครับคำถามการวิจัยข้อที่หนึ่งนะครับผู้บริหาร ปัจจัยการบริหารนะครับ โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสองนะครับอยู่ในระดับใดนะครับความมุ่งหมายก็คือเพื่อศึกษานะครับ สมมติฐานคืออยู่ในระดับมากนะครับข้อสองนะครับ ผู้บริหารครูนะครับมีความคิดเห็นต่อปัจจัยการบริหารโรงเรียน นะครับแตกต่างกันหรือไม่ความมุ่งหมายเพื่อเปรียบเทียบนะครับสมมติฐานแตกต่างกัน ข้อสามนะครับผู้บริหารและครูที่มีระดับการศึกษาแตกต่างกัน นะครับคำถามก็คือแตกต่างกันหรือไม่นะครับความมุ่งหมายก็คือเพื่อเปรียบเทียบนะครับสมมติฐานแตกต่างกันนะครับ ข้อสี่นะครับผู้บริหารและครูที่มีประสบการณ์ทำงานที่แตกต่างกันมีความคิดเห็นต่อปัจจัยการบริหารโรงเรียนสังกัด นะครับสปปนครพนมเขตสองนี่แตกต่างกันหรือไม่นะครับอย่างไร ความมุ่งหมายก็คือเพื่อเปรียบเทียบนะครับสมมติฐานก็คือแตกต่างกัน ข้อห้าผู้บริหารและครูที่มีขนาดสถานศึกษาแตกต่างกันนะครับ มีความคิดเห็นต่อปัจจัยการบริหารโรงเรียนแตกต่างกันหรือไม่นะครับ ความมุ่งหมายเพื่อเปรียบเทียบนะครับ สมมติฐานแตกต่างกัน ข้อหกนะครับ ทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียนนะครับ อยู่ในระดับใด ความมุ่งหมายเพื่อศึกษานะครับ สมมติฐานมากนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ ผู้บริหารและครูที่มีความคิดเห็นต่อทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียนนะครับ สปปนครพนมเขตสองนี่แตกต่างกันหรือไม่นะครับ ความมุ่งหมายเพื่อเปรียบเทียบสมมติฐานแตกต่างกันนะครับ ข้อแปดนะครับ ผู้บริหารและครูที่มีระดับการศึกษาที่แตกต่างกัน มีความคิดเห็นต่อทักษะดิจิทัลแตกต่างกันหรือไม่ ความมุ่งหมายก็คือเพื่อเปรียบเทียบนะครับ สมมติฐานแตกต่างกัน ข้อเก้านะครับ ผู้บริหารและครูที่มีประสบการณ์แตกต่างกัน มีความคิดเห็นต่อทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียนแตกต่างกันหรือไม่นะครับ ความมุ่งหมายเพื่อเปรียบเทียบนะครับ สมมติฐานแตกต่างกัน ข้อสิบนะครับ ผู้บริหารและครูที่มีขนาดสถานศึกษานี่แตกต่างกัน มีความคิดเห็นต่อทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียนแตกต่างกันหรือไม่นะครับ ความมุ่งหมายเพื่อเปรียบเทียบสมมติฐานแตกต่างกัน สิบเอ็ด ปัจจัยการบริหารโรงเรียนกับทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียน สังกัดสปปนะครับ นครพนมสองนะครับ มีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร ความมุ่งหมายก็คือเพื่อหาสมมติฐานมีความสัมพันธ์กันในทางบวกนะครับ ข้อ สิบสอง ปัจจัยการบริหารโรงเรียนมีอำนาจพยากรณ์ทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียน สปปนครพนมเขตสองหรือไม่อย่างไร อันนี้เพื่อหานะครับความมุ่งหมาย สมมติฐานสามารถพยากรณ์ได้ และตัวสุดท้ายนะครับ แนวทางส่งเสริมทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียนนะครับ สังกัดสปปนครพนมเขตสองเป็นอย่างไร ความมุ่งหมายนะครับ เพื่อหานะครับ ความสำคัญของการวิจัยนะครับ ใช้เป็นหนึ่งข้อมูลสารสนเทศนะครับ ในการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาในสปปนครพนมเขตสองนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับบุคลากรในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับ แนวทางนะครับ ปรับปรุงแก้ไขกำหนดนโยบายและวางแผนเพื่อพัฒนาส่งเสริมนะครับ พัฒนาเสริมสร้างสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลในการบริหารงานสถานศึกษาอย่างสูงสุดต่อไปครับ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ ประชากรก็เป็นผู้บริหารและครูในโรงเรียนสังกัดสปปนครพนมเขตสองจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โรงเรียนนะครับ รวมทั้งหมดนะครับจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ประชากรกลุ่มตัวอย่างนะครับ เป็นผู้บริหารและครูในโรงเรียนสังกัดสปปนครพนมเขตสองนะครับ โดยใช้การสุ่มนะครับแบบหลายขั้นตอน Multi Stage Random Sampling นะครับกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างโดยใช้ตารางแคซี่มอร์แกนนะครับจำนวนทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสี่ คนนะครับ กลุ่มตัวอย่าง อันนี้ก็คือตัวแปรนะครับ ตัวแปรอิสระตัวแปรตาม ภาพนี้ก็คือกรอบแนวคิดของการวิจัยนะครับหนึ่งคือสถานภาพนะครับ ผู้บริหารครูระดับการศึกษาปริญญาตรีสูงกว่าปริญญาตรีประสบการณ์นะครับ ไม่เกิน สิบ ปีนะครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ปี มากกว่า ยี่สิบ ปี ขนาดสถานศึกษาก็มีเล็กกลางใหญ่นะครับ ตัวแปรตามนะครับ ปัจจัยการบริหารโรงเรียนนะครับ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ก็คือด้านสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับ นโยบายของสพท.บริหารวิชาการนะครับ โครงสร้างพื้นฐานด้านบุคลากร ด้านกระบวนการพัฒนานะครับ แล้วก็ทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียนมีความสามารถความรู้นะครับ ประสบการณ์ คุณลักษณะ สมรรถนะนะครับ แล้วก็ส่งผลต่อแนวทางนะครับ การส่งเสริมทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียนสังกัดสปป.นะครับ นครพนมเขตสองเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือหลักการแนวคิดทฤษฎีการบริหาร ความหมายการบริหารนะครับ ความหมายการบริหารสถานศึกษา ความสำคัญการบริหารสถานศึกษาหน้าที่นะครับ ของการบริหารสถานศึกษาขอบข่ายนะครับ ทฤษฎีต่างๆ แล้วก็ทักษะดิจิทัลของผู้บริหารมีความหมายของทักษะดิจิทัลนะครับ องค์ประกอบของด้าน องค์ประกอบทักษะด้านดิจิทัลนะครับ บริบทสปป.นครพนมเขตสอง งานวิจัยที่เกี่ยวข้องก็ในประเทศต่างประเทศนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยก็คือเป็นแบบสอบถามนะครับ การสร้างและการหาคุณภาพของเครื่องมือนะครับ ก็คือหนึ่งศึกษาตำรานะครับ เอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ศึกษาหลักเกณฑ์วิธีการสร้างเครื่องมือนะครับ สาม ออกแบบนะครับ ตามกรอบแนวคิด สี่ เขียนข้อคำถามเพื่อสร้างแบบสอบถามฉบับร่างนะครับ ห้า นำแบบสอบถามเสนออาจารย์ที่ปรึกษาพิจารณานะครับ ปรับปรุงแก้ไขนำเสนอ แบบสอบถามที่แก้ไขแล้วเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพื่อแก้ไขปรับปรุงนะครับ และให้ข้อเสนอแนะ เจ็ด นะครับนำคำถามที่ผ่านการปรับปรุงสมบูรณ์แล้วไปพิมพ์เป็นแบบสอบถามนะครับ แปด นำแบบสอบถามที่ปรับปรุงแก้ไขแล้วนะครับ เสนออาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อให้ความเห็นชอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับนำแบบสอบถามมาทดลองใช้หาค่าอำนาจจำแนกนะครับ หลายข้อหาค่าความเชื่อมั่นนะครับ ของแบบสอบถามทั้งฉบับพิมพ์แบบสอบถามฉบับจริงนะครับ สถิติที่ใช้นะครับก็จะมีค่าร้อยละนะครับค่าเฉลี่ยค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับสองนะครับสถิติเพื่อหาคุณภาพของแบบสอบถามก็คือ การหาค่าจำแนกของแบบสอบถามเป็นรายข้อโดยวิธีสหสัมพันธ์ระหว่างคะแนนรายข้อกับคะแนนรวมนะครับ สองจุดสอง การหาค่าความเชื่อมั่นนะครับ แบบสอบถามทั้งฉบับ โดยใช้ค่าสัมประสิทธิ์อัลฟาครับของคอนบัค อันนี้สถิติที่ใช้ในการทดสอบนะครับสมมติฐานก็จะมีตามที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับค่า ค่า x นะครับค่าส่วนเบี่ยงค่าเฉลี่ยค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับค่า t-test ค่า f-test นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางนะครับส่งเสริมทักษะดิจิทัลของผู้บริหารโรงเรียนสังกัดสปปนครพนมเขตสองนะครับก็คือหนึ่งร่างแนวทางที่เหมาะสมนะครับเสนอคณะกรรมการที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ นะครับสามเสนอผู้เชี่ยวชาญเพื่อพิจารณาแนวทางที่เหมาะสมสี่นะครับ วิเคราะห์เชิงเนื้อหาแนวทาง ส่งเสริมตามแนวทางของผู้เชี่ยวชาญนะครับนำเสนอแนวทางที่เหมาะสมนะครับ ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์ดรวรกัญญาพิไลที่ ที่เคารพนะครับขอผมขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอ ให้อาจารย์นะครับช่วยแนะนำด้วยนะครับขอบคุณครับ